คณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมโดยนายสามารถแก้วมีชัยเป็นประธานได้เปิดโอกาสให้สสที่เสนอคำแปรยติแก้ไขถ้อยคำในร่างทั้ง หนึ่งร้อยหกสิบสาม คนเข้าชี้แจงต่อคณะกรรมาธิการนายแพทย์เหวงโตจิราการสสพรรคเพื่อไทยแกนนำนปชขอให้ทบทวนร่างของคณะกรรมาธิการเสียงส่วนใหญ่ และให้ยกเลิกการนิรโทษกรรมแก่ผู้สั่งการแกนนำและชายชุดดำซึ่งสอดคล้องกับสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์หลายคนอาทินายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายนิพิฏฐ์อินทรสมบัติขณะที่เสียงส่วนใหญ่นะครับยังคงยืนยันตามมติของคณะกรรมาธิการเสียงข้างมากโดยให้สสที่เห็นต่างสงวนคำแปรยติไว้พิจอภิปรายในที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรวาระสอง นอกจากนี้ยังมีการถกเถียงเกี่ยวกับร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้เข้าข่ายกฎหมายการเงินหรือไม่โดยเฉพาะประเด็นการคืนเงินให้กับพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีซึ่งประธานคณะกรรมาธิการยืนยันว่าไม่เกี่ยวข้องทั้งการคืนเงินและกฎหมายการเงินจนในที่สุดนะครับมีผู้เสนอให้บันทึกไว้ในข้อสังเกตว่าจะไม่มีการคืนเงินให้กับพันตำรวจโททักษิณสร้างความพอใจระดับหนึ่งในที่ประชุม นายจารุพงษ์เรืองสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเชื่อว่าคณะกรรมาธิการได้พิจารณาร่างกฎหมายดังกล่าวอย่างรอบคอบและหากไม่สามารถออกเป็นพระราชบัญญัติได้การออกกฎหมายดังกล่าวเป็นพระราชกำหนดก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ขณะที่นางพเยาว์อาฆาตมารดาของนางสาวกมลเกตอาฆาตยื่นหนังสือต่อนายสามารถผ่านนายวิชาญมีนชัยนันท์เพื่อขอให้พรรคเพื่อไทยและคณะกรรมาธิการ ทบทวนการปรับแก้ร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมมาตราสามเพราะไม่สามารถรับได้ที่ผู้สั่งการสลายการชุมนุมจากเหตุการณ์ชุมนุมทางการเมืองไม่ต้องรับโทษ